สวัสดีครับ สวัสดีครับแท็กซี่ไทยออนทัวร์นะครับ สวัสดีช่วง สายๆอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับแท็กซี่ไทยนะครับ ก็ว่าจะไม่ได้ทำคลิปแล้วล่ะครับ แต่เผอิญว่าคลิปนี้เนี่ย มันอาจจะเหมาะกับแนวผู้โดยสารด้วย แล้วก็มันจะเข้ากับ ในแนวผคลด้วยนะครับ มันเป็นแบบไหนนะครับผมเดี๋ยวผมจะขออนุญาตอธิบายก่อน แล้วก็ ค่อยไปดู มิเตอร์กันนะครับ ว่าในแนวเนี้ย ผู้โดยสารเขาเรียกใช้แท็กซี่เราเนี่ย มันจะโอเคไหมมันจะคุ้มไหมนะครับ คือผมเอาเข้าเรื่องเลยนะคือผมเนี่ยรับผู้โดยสารอยู่แถว ลาดหลุมแก้วนะครับลาดหลุมแก้วก็ไกลนะ มาส่งผู้โดยสารแถวเพลินจิตก็คือสุขุมวิทซอย6นะครับธนาคารกสิกรนะครับ เป็นระยะทางที่รับผู้โดยสารมานะครับ มาถึงที่เนี่ย ระยะทาง 70 กิโลนะครับ ระยะทาง 70 กิโลนะครับ และก็ผู้โดยสารเนี่ยในลักษณะขอกลับนะครับ ก็คือเรียกกลับด้วยนะครับ กลับด้วยนะครับ คือแรกๆเนี่ย จะเป็นในผู้โดยสารถามว่าประมาณเท่าไหร่นะครับ ประมาณเท่าไหร่นะครับ คือผมรู้เลยตอนผู้โดยสารเรียกเรามาเนี่ย ประมาณ8:30นะท่าน8:30เนี่ย ถ้าอยู่แถวลาดหลุมแก้วเนี่ย เราก็วิ่งเส้นราชพฤกษ์นี่แหละท่านมานะครับ แล้วก็มาชน แยก ข้ามสาทรมาแล้วมาชน แยกวิทยุนะครับ แล้วก็มาเลี้ยวขวา คลองเตยเลี้ยวซ้ายคลองเตยแล้วก็ไปชนแยกอโศกเลี้ยวซ้ายมาก็จะเป็นสุขุมวิทซอย6นะครับก็คือเส้นนั้นเราไม่ได้ขึ้นทางด่วนนะท่านนะถ้าขึ้นทางด่วนก็คืออ้อมเลยเพราะว่าเส้นนี้คือตรงที่สุดแล้วนะครับ ผู้โดยสารถามว่ามันเท่าไหร่นะครับ ผมบอกว่า เป็นมิเตอร์นะครับ เป็นมิเตอร์นะครับ ในเคสนี้ให้พอเขารอก่อนนะครับ ให้มองขาดนะครับว่าการรถติดเนี่ยมิเตอร์เนี่ย ระยะไกลเนี่ย ก็คือว่า มันคุ้มกว่าเหมานะครับ ถ้าเหมาในราคาเท่าไหร่ล่ะประมาณเนี่ย ถ้าเขาบอกว่า1,000อย่างเงี้ยนะครับ แต่เขาไม่ได้บอกนะครับ ผมขอไปมิเตอร์นะครับ ผมขอไปมิเตอร์ แล้วในเคสแบบนี้ผู้โดยสารคือทีนี้ผมมาส่งผู้โดยสารแล้วเนี่ย ในลักษณะที่ว่ารอแล้วประมาณ 30 นาทีนะครับ รอประมาณ 30 นาทีนะครับ ที่จริงนี่รอเนี่ยเราต้องตกลงกับคุยผู้โดยสารก่อนนะว่า การรอ 30 นาทีเรากดมิเตอร์ทิ้งไหมแต่ว่าผู้โดยสารเนี่ย ได้เคลียร์ตังค์ไหมผมก่อนแล้วนะครับ ก็แสดงว่าเรารอเนี่ยเราไม่ได้กดมิเตอร์ทิ้งนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็คือขากลับเนี่ยผู้โดยสารก็จะกลับลาดหลุมแก้วอีกนะครับ รอ ถ้าถามว่าแบบนี้เราโอเคไหมผมมองว่ามันโอเคนะ ถ้าท่านไปวิ่ง ที่อื่นแล้วเนี่ยประมาณสักชั่วโมงหนึ่งนะครับ ไปกลับชั่วโมงครึ่งเนี่ย เงินประมาณเนี้ย มันหาไม่ได้หรอกนะครับ ฉะนั้นรอนะครับ ตอนนี้ผมก็จอดรอนะ ตรง ตรงชั้น G ไอ้ชั้นบนชั้น 2นะครับ มันจะเป็นตึกอาคารทาวเวอร์ใหญ่หรอกที่จริงก็ไม่ค่อยได้มาหรอกรายงานในลักษณะแบบนี้นะครับถ้าผู้โดยสารเขาไม่ให้รอก็ไม่รอแต่นี่เรารอนะครับผู้โดยสารเรารอนะครับ ก็แล้วอีกอย่างหนึ่งผู้โดยสารอยู่ลาดหลุมแก้วอย่างเงี้ยเราส่งผู้โดยสารเสร็จเราก็วิ่งเข้าบ้านเลยนะครับมันก็โอเคใกล้ๆบ้านนะครับ เดี๋ยวผมจะพาท่านมาดู มิเตอร์หน้านะครับมิเตอร์ว่าตอนมาเนี่ยเท่าไหร่นะครับ แล้วตอนกลับเท่าไหร่นะครับในลักษณะแบบนี้ผู้โดยสารจ่ายตังมาเนี่ย เราต้องสตาร์ทมิเตอร์ใหม่นะครับไม่ต้องกดมิเตอร์ รอนะครับเพราะว่าผู้โดยสารเขาสะดวกให้เราสตาร์ทใหม่นะครับถ้ารอเนี่ยถ้ารอมิเตอร์ระยะยาวนะสำหรับพครนะท่านนะ มันจะคุ้มกว่าสตาร์ทมิเตอร์ใหม่นะครับแล้วก็การเหมาเข้าในเมืองเนี่ย เราต้องคำนวณด้วยว่าเวลานั้นนะมันรถมันติดไหมถ้าคิดว่ารถมันติดเนี่ยเราขอกดมิเตอร์มันจะโอเคกว่าเหมานะครับเพราะว่าเราไม่ซีเรียสนะครับยังไงเราก็ ได้กว่านะครับถ้าเกิดว่าท่านเหมาเนี่ยบางทีเนี่ย500 บาทอย่างเงี้ย ท่านก็อาจจะขาดทุนก็ได้มาดูว่ามันจะขาดทุนยังไงเดี๋ยวพาไปดูแผนมิเตอร์หน้านะ มาดูนะครับถ้าเหมานะถ้าเกิดว่าไปกลับ1,000นะครับ ผมบอกเลยว่าเราขาดทุนนะครับถ้าไปกลับลาดหลุมแก้วขาดทุนนะครับเพราะว่าอะไรถ้ารถมันไม่ติดนะมันก็ไม่เป็นไรเนี่ยมันเราใช้เวลาจากลาดหลุมแก้วมาสู่มิตรเนี่ย2 ชั่วโมงนะท่านนะ2 ชั่วโมงเลยแหละนะครับเนี่ย และก็ ใช้ระยะทางนะครับระยะทางนี่ก็คือ70 กิโลนะครับ70 กิโลนะครับก็คือวิ่งเนี่ยจากลาดหลุมแก้วมานะครับถือว่าไกลนะท่านนะ ที่จริงเนี่ย70 กิโลเนี่ยมันก็จะอยู่ประมาณสัก600กว่าบาทแหละก็คือรถติดมากนะครับรถติดมากนะครับ ก็เนี่ยเวลานะครับออกจากโน่นมา 8:30 ตอนนี้ 10 โมงจะ 11 โมงแล้วนะครับก็ถือว่ารถติดนะครับเดี๋ยวผมจะพาท่านนะครับพาท่านนะครับ ไปดูขากลับด้วยนะครับแล้วก็ สำหรับผู้โดยสารระยะทางเนี่ยผมก็บอกแล้วนะแต่ว่าผู้โดยสารเนี่ยเขาสะดวกไม่ประมาณว่าเราไม่อยากถ่ายเขานะก็คือว่ามันไม่เกี่ยวอยู่แล้วแหละนะครับก็คือสาระ ปัญหาก็คือเกี่ยวกับมิเตอร์และกับระยะทางเท่านั้นเองนะครับสำหรับผู้โดยสารเนี่ย ได้ข้อมูลยังไงจากผมผู้โดยสารก็คือได้ข้อมูลก็คือว่าระยะทางแค่เนี้ย มิเตอร์ประมาณเนี้ยใช้เวลาแค่เนี้ยถ้าท่านจะเหมาผม จะใช้แท็กซี่ไทยอย่างเงี้ยท่านก็ลอง คำนวณดูก็ได้ไปต่างจังหวัดอย่างเงี้ยท่านก็เอาตารางของผมเนี่ยไปวัดนะครับว่ามันประมาณเท่าไหร่กี่บาทกี่บาทนะครับทุกท่านก็จะได้เป็นความรู้อีกแบบหนึ่งสำหรับผู้โดยสารนะครับเนี่ยในจุดนี้ของผู้โดยสารนะครับแล้วก็คลิปนี้ก็จะรวมกับพคลด้วยนะครับว่าเรามาอย่างนี้อย่างเงี้ยมันจะคุ้มไหมนะครับโอเคครับเดี๋ยว ผมจะพารอรับผู้โดยสารแล้วก็ขากลับแล้วก็มาคุยกันอีกรอบหนึ่งนะครับว่าจะเท่าไหร่นะครับ ก็เรียบร้อยนะครับก่อนอื่นดูนาฬิกากันก่อนนะครับ <laughs> 4 โมงกว่านะครับ อะไรมันคลาดเคลื่อนบ้างนะครับ มันคลาดเคลื่อนทุกอย่างเลยนะครับ ก็คือว่าผมไปส่งเมื่อเช้านะครับ ที่ผู้โดยสารนะครับ ช่วงประมาณ 11 โมงเนาะ ผมก็คิดว่ารอน่าจะไม่เกินเที่ยงใช่ไหมคุยกับท่านเมื่อเช้านะครับ อันนี้รอผู้โดยสารนะครับ จนถึงประมาณบ่าย 3 โมงกว่า ก็คือธนาคารปิดนู่นแหละท่าน ธนาคารปิดก็คือบ่าย 3 โมงครึ่งนะครับ โอ้โห สุดยอดมากนะครับ แล้วก็มาดูขากลับนะครับ ว่ามันถูกกว่ากันนะครับ ถูกกว่ากันประมาณ100กว่าบาทนะครับ ก็คือว่าทำไมมันถูกกว่ากันเยอะนะครับ เมื่อเช้าเราไปไม่ได้ขึ้นทางด่วนนะครับ แต่ขากลับเนี่ยเราขึ้นทางด่วนนะครับ วิ่งออกมาแล้วก็มาขึ้นทางด่วนตรง เพลินจิตนะครับ สุขุมวิทซอย 1แล้วกันนะครับ แล้วก็มาลงทางด่วน แจ้งวัฒนะนะครับ แจ้งวัฒนะนะครับ แล้วก็ผมจะมาพูดเคสที่สองว่า อันนี้เราคุ้มไหม ตอนเช้านี้ผมบอกว่ามันคุ้มนะครับ แต่ขากลับนี้เราคุ้มไหมมันก็คุ้มครับ แต่ว่าค่าเสียเวลาเราจะไม่คุ้มนะครับ เพราะว่าค่ารอนี่เราไม่ได้ค่ารอนะครับ เพราะว่า ก็คือผมรอผู้โดยสารไปแล้วประมาณ1 ชั่วโมงนะครับ ผู้โดยสารก็เดินออกมาหาผมนะครับ ว่า เขาบอกว่าจะแจ้งจะเสร็จประมาณสัก เสร็จสักประมาณสักบ่าย 3 บ่าย 3 โมงครึ่งก็คือธนาคารปิดนะครับ ผมก็เลยบอกว่ายังไงเราก็ได้รอแล้วนะครับ เพราะว่าค่าจอดเนี่ย เขาคิดชั่วโมงละ50 บาทนะครับ ก็200 บาท อันนี้ผู้โดยสารจ่ายให้นะครับ ค่าจอดนะครับ เพราะว่าเราเลยค่าจอดเขาไปแล้วไงท่าน ยังไงเราก็ได้รออีกแล้วนะครับ ผมก็เลยคิดว่าผมจะไม่ซีเรียสตรงนี้นะครับ แต่ว่า พี่ๆที่ขับแท็กซี่เช่านะครับ ท่านรอแบบนี้ไม่ได้นะท่านมีคู่กะนะครับ ท่านควง แต่ในเคสขากลับเนี่ยผมบอกเลยว่าไม่คุ้มนะครับ แต่สำหรับแท็กซี่ไทยเนี่ย <coughs> ประมาณว่า หน้าคุยกันดีกว่านะครับหันหน้าคุยกันดีกว่า ประมาณว่านะครับแท็กซี่ไทยไม่ได้ซีเรียสอะไรนะครับ เข้าบ้านไปก็ เดี๋ยวก็ไปนั่งนอนๆเดี๋ยวก็ไปกินเบียร์อีกนะครับ เสียเงินเสียทองอีกนั่นแหละครับ เข้าบ้านค่ำสักวันก็คงไม่เป็นไรนะครับ ก็เลยคิดว่าในเคสแบบนี้นะครับขาไปเนี่ยมันโอเคแต่ขากลับมันก็ได้600 บาทเนี่ยนะครับเอ้ย ได้500 ได้500กว่าบาทนะครับ590 บาทนะครับ เพราะว่าผมลืมไปผมวิ่งมาตรงนี้นะครับมาออกข้างนอกมันก็เลยเป็น600ขอโทษนะครับ ได้590 บาทนะครับ ก็ประมาณนั้นนะครับ ค่าจอดอะไรผู้โดยสารก็ออกให้ ในเคสนี้ขากลับนี้ก็คือไม่คุ้มนะครับ ไม่คุ้มตรงที่ว่ารอนะครับสำหรับพี่ๆขับแท็กซี่เช่าอย่างเงี้ย แต่ที่จริงค่ารอเนี่ยมันต้องมีชั่วโมงละ100 บาทนะครับ อันนี้แท็กซี่ไทยไม่ได้ซีเรียสนะครับ ไม่ได้ซีเรียสตรงนี้นะครับ เพราะว่า เราขับรถคนเดียว ถ้าเกิดพี่ๆน้องๆขับรถคู่กะเงี้ยมันก็จะไม่คุ้มนะครับ เพราะว่าการควงเนี่ยเรามีคู่กะอยู่เนี่ยอู่เขาจะอาจจะเก็บค่าเช่าเราเต็มก็ได้นะครับ ก็คือสมมติว่ามัน500อย่างเงี้ยก็เก็บ500เลย แต่ถ้าแกให้ควงเงี้ยมันจาก500ก็จะเป็นประมาณ350หรือ400ก็แล้วแต่อู่นะครับ อันนี้ต้องเข้าใจในจุดนี้ด้วยนะครับ ฉะนั้นแล้วแท็กซี่ไทยเนี่ยก็ถือว่าโอเคได้500กว่าบาทก็เป็นค่าแก๊สเลยแหละวันนี้นะครับ มันก็คงประมาณนั้นนะครับ สรุปแล้ววิ่งรถได้เงินวันนี้ก็ประมาณ1,700นะครับ1,700ค่าแก๊สค่ากินอะไรก็700เพราะว่าข้าวเนี่ย ได้เช้าเลยนะครับ <laughs> โอเคครับ คลิปนี้ก็ เอาในแนวแบบว่าคุ้มนะ กับไม่คุ้ม กับสไตล์การกดมิเตอร์ แล้วก็ระยะทางแล้วก็คำนวณเวลานะครับ สำหรับค่ารอเนี่ยถ้าเอาจริงๆจะเป็นชั่วโมงละ 100นะ แต่แท็กซี่ไม่ได้คิดอะไรนะครับ ตรงนี้นะ เพราะว่ามันเป็น ชิวๆแล้วกันนะครับถ้าถามว่ามันคุ้มไหมขากลับไม่คุ้มนะครับ แต่ขาไปโอเคไหมโอเคนะครับทำไมมันถูกเพราะว่าเราขากลับเราขึ้นทางด่วนนะครับอ้าวคลิปนี้ก็คงเอาไว้แค่นี้นะครับ เพราะว่าแถวนี้เนี่ย ราชพฤกษ์เนี่ยถ้า5 โมงแล้วเนี่ยมันอันตรายนะครับ <laughs> แค่นี้แหละครับขากลับก็คือจังสังคังเลยนะครับ สวัสดีครับ <laughs>